ทุกคนสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจตัวหญิงเอเวอเรสต์นะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ เริ่มต้นอาทิตย์ใหม่นะคะ สดใสนะคะ มีพลังนะคะในการทำงานนะคะ แล้วงานจะออกมาดีนะคะอวยพรให้พี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะต้อนรับเข้าสู่เพจตัวหญิงเอเวอเรสต์ค่ะ วันนี้เราจะพาชมนะคะ รถนะสวยๆนะคะรอส่งมอบนะ โอเค เริ่มต้นด้วยคันแรกเลยนะคะ ให้เดาว่าคันนี้เป็นรุ่นอะไรนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นตัวไทเทเนียมนะคะ4x2 ตัวราคา 1,767,000 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะสีขาวมุกปรับขึ้นแล้วนะคะแต่ถ้าใครสมมติว่าเอ้ยอยากจะ ไม่อยากจ่ายค่าสีนะคะ ก็ รับเป็นสีเดิมนะคะ สีดำนะคะ สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเอ้ยมีแบบสีพิเศษด้วยนะคะ wrap สีเรียกว่า wrap สีเนาะก็คือเอารถเราเนี่ยรถเดิมนะคะ สีดำเนี่ยไปสีดำหรือสีอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพื้นนะคะ ไป wrap สีนะคะ มีหลากหลายเฉดสีนะคะ มาดูเฉดสีที่ตัวจริงนะคะ ที่โชว์รูมนะคะ มี wrap ให้ดูเนาะหรือว่าเป็นชาร์ตสีนะคะ สามารถเลือกได้จากตรงนั้น ช่างของเรานะคะ มีร้าน wrap สีเนี่ยอยู่ประมาณ 3 ร้านนะคะ ก็เกรดพรีเมียมทุกร้านเลยนะคะ มีความการ wrap สีเนาะเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ ในการ wrap สีนะคะต้องมีทักษะนะคะ แล้วก็ความเชี่ยวชาญในการ wrap นิดนึงวางใจได้มีรับประกันหลังการขายนะคะ อันนี้ก็ถ้าสมมติว่าใครชอบสีนะคะเฉดสีต่างๆ ก็สามารถแวะเข้ามาชมได้นะคะทักข้อความนุ้ยมาได้เลยนะคะ อยากมาดูสีเบอร์โทรนุ้ยค่ะ 0659353398 นะคะ add ไลน์มา @nui22 นะคะ โอเคนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากดูก็นัดหมายเข้ามาได้เลยนะคะ แต่เราจะมาดู wrap สีอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะคะ เราจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ รถเดิมๆเนี่ยเราไม่ขับแล้วนะคะ รถเดิมซื้อที่ไหนก็ได้เนาะ แต่ว่ารถแต่งต้องที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ เพราะอะไรนะคะหนึ่งแต่งหล่อแต่งสวยนะคะ อยู่แล้วนะคะ แต่งได้ทุกแบบตามที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะคะ แล้วช่างของเราเนี่ยที่หนูอยากจะขายเลยค่ะ ว่าเอ้ยทำไมต้องเป็นช่างที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ เพราะว่าหนึ่งเขาติดทุกวันนะลูกค้าเขาติดทุกวันนะคะ เกิดความชำนาญงานนะคะ ชิ้นอุปกรณ์ต่างๆนะคะ มีพร้อมที่จะติดตั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดแต่ง AKC ชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ กระจังหน้ารูปแบบไหน มีม้าลายไหนลายไหนนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาถ้าสมมุติว่ามันเกิดมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการ อุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ การเปลี่ยนของหรือว่าการติดตั้งต่างๆเนี่ยก็จะทำให้รวดเร็วมากขึ้นไม่ลองของนะคะ แล้วก็ในส่วนของรถเราเนี่ยมันมีการติดตั้งใช่ไหมเวลาติดตั้งเนี่ยมันก็ต้องมีความชำนาญเกิดขึ้นนะคะ ก็มีการแบบว่า ทำเขาเรียกว่ากาวนะคะ 3N กาวแบบทาเนาะอีกชั้นหนึ่งนะคะยีซิลิโคนนะคะแล้วก็มียางรองอีกชั้นหนึ่งนะคะนี่คือมาตรฐานของเราของช่างที่ฟอร์ดเกษตรนวินเป็นของที่ฟอร์ดพระนครเลยไหมเป็นของที่ไม่ใช่ของฟอร์ดแท้แต่เป็นของฟอร์ดพระนครหมายความว่าเป็นร้านที่มาดีลกับทางร้านเราซึ่งทำงานกันมาเนี่ยยาวนานนะคะประมาณ5ปี10ปีได้แล้วนะคะนุ้ยเข้าไม่ทันเนาะนุ้ยอยู่ประมาณ5ปีอ่ะโอเคเรามาดูส่วนแรกเลยนะคะที่ว่าติดตั้งเพิ่มปกติแล้วคำว่า Everest Titanium นะคะจะไม่มีตัวหนังสือ Everest ตัวเล็กนี่เนาะ E V R อันนี้จะไม่มีนะคะแต่ว่าคุณลูกค้าซื้อเพิ่มสั่งเพิ่มได้นะคะถ้าเป็นของแท้ของ Ford เลยเนี่ยจะเป็นตัวเล็กแบบนี้นะคะตัวเล็กสีดำๆแบบนี้นะคะเพิ่มความเงางามหรูหราและของแท้แน่นอนค่ะในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้นะคะเล่นสีด้วยสีเหลืองเขียวนะคะแล้วก็สีแดงอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเนาะถ้าไม่ใส่นะคะถ้าไม่ติดตัวนี้ก็จะเป็นดำล้วนสามารถเลือกได้นะคะตามความต้องการนะคะบางท่านเลือกเป็นสีแดงสีขาวสีน้ำเงินนะคะบางท่านเลือกเป็นสีแล้วแต่ว่าชอบสีไหนสีฟ้าล้วนไหมสีขาวล้วนไหมนะคะสีแดงล้วนไหมเลือกได้ตามที่คุณลูกค้าต้องการเลยกระจังหน้า V2 เนาะ Victor V2 นะคะตาของมันเนี่ย ใต้ตาของมันตาข้างๆของมันจะเป็นแบบนี้จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้นะคะอันนี้ถ้าเป็นกระจังหน้านี้จะเป็น ไฟตาสี่เหลี่ยมคางหมูจะเปลี่ยนไม่ได้นะคะคุณลูกค้า ถ้าเป็นแบบนี้สมมุติว่าเราตัดสีออกนี้ไปใช่ไหมมันจะเป็นสีดำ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 หมดเลยนะคะจะไม่มีสีตัวนี้สีตัวนี้ก็คือเลือกเล่นได้นะคะว่าจะใส่สีตัวไหนหรือไม่ใส่ก็ได้นะคุณลูกค้าคราวนี้เนี่ย พอไฟตานะก็จะเป็นคางหมูแบบนี้เลือกได้นะคะมี2เฉดสีให้เลือกก็คือสีขาวแล้วก็สีฟ้านะอันนี้ก็เวลาเปิดไฟตอนกลางคืนก็จะให้เพิ่มความนะคะสวยงามนะคะลูกเล่นให้กับตัวรถนะคะแล้วก็แบบดุดันนะคะตามที่ตอนนี้เขากำลังฮิตกันนะคะในส่วนของไฟตัวนี้นะคะไฟด้านบน3จุดแบบนี้นะคะจะมาพร้อมกับกระจังหน้าตัวนี้นะคะจะมีให้เลือกระหว่างไฟสีขาวนะคะแล้วก็ไฟสีส้ม ถ้าสมมุติว่าถ้านุ้ยเป็นคนแต่งรถอะเนาะก็คือสมมตินุ้ยเป็นเจ้าของรถแล้วกันเนาะนุ้ยจะใช้ไฟสีขาวนะคะตัวนี้ก็จะใช้ไฟสีขาวนะคะแต่ถ้าตัวนี้เป็นขาวตัวนี้ฟ้าได้ไหมได้นะคะมันก็จะเล่นสีนะคะแต่ตัวนี้เป็นสีส้มตัวนี้ก็เป็นสีขาวได้หรือสีฟ้าก็ได้อันนี้แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าอ่ะโอเคต่อมาไอตัวม้าตัวนี้นะคะเป็นไซส์ใหญ่เนาะเป็นตัวใหญ่สุดนะคะเป็นตัวที่ มีขนาดใหญ่สุดนะคะแล้วตัวกลางนะคะแล้วตัวรองลงมาก็คือตัวเล็กเลยนะคะมีให้เลือกนะคะสีเงินสีทองสีดำนะคะมี3เฉดสีแล้วแต่ว่าคุณลูกค้าชอบแบบไหนถ้าเป็นตัวใหญ่หน่อยนะคะก็มีติดตั้งนะคะติดตั้งให้นะคะมีติดตั้งให้ทั้งหมดนะคะแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็จะโดดเด่นนะคะมากๆเลยนะคะอันนี้ตามความชอบของลูกค้าเนาะจะไม่ใส่ก็ได้นะคะคุณลูกค้าอันนี้จะไม่ใส่ก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นกาว 3N แปะไว้เฉยๆเนาะ โอเค ด้านต่อมานะคะเป็นชุดแต่งนะคะที่เรานิยมใส่กันก็คือชุดแต่งในส่วนของชุดแต่งวิกเตอร์ นี่จะเป็นที่นิยมเลยนะคะสำหรับตัววิกเตอร์ตัวนี้นะคะนิยมมากๆเลยนะคะ AKT นี่ถ้า AKT ประมาณ 20% ถ้า วิกเตอร์ก็คือประมาณ 80% เลยนะคะเป็นที่นิยมมากๆอ่ะโอเคคันนี้นะคะปกติแล้วนะคะรถจะสูงกว่านี้นะ อ่ะรถจะสูงกว่านี้นะคะแต่ตัวนี้ มาเขาเรียกว่าสุลต่านนั่นแหละแต่งแบบสุลต่านนะคะก็คือแต่งแบบเหลือๆนะคะมีเงินเยอะแล้วนะคะซื้อรถนะคะ1.7 ล้าน 1.8 ล้านนะคะมาแต่งอีกประมาณ 400,000 500,000 นะคะก็2 ล้านเข้าไปแล้วนะคะก็คือเงินเหลือเนาะภาษาเซลล์หรือภาษาเขาใช้เรียกกันจะให้เข้าใจง่ายก็คือแต่งแบบสุลต่านนะคะแต่งยังไงบ้างล่ะมาดูนะคะอันดับแรกเลยนะคะใส่ชุดโหลดนะคะอันนี้คือปีกนกนะแดงๆนี่ คือปีกนกนะคะ อยู่ในเซตของชุดโหลดนะคะเป็นชุดโหลดนะคะ monotube เริ่มต้น 2.0 monotube นะคะมีน้ำมันอยู่ในนั้นนะคะขยับขึ้นมาเป็น Queen Series นะคะ Queen Series นุ้ยไม่เชียร์เนาะมันจะย้วยไปนะคะก็เชียร์เป็น 2.0 monotube แล้วก็ขยับเป็น OEM 2.5 นะคะก็เป็นโช้คกระบอกใหญ่นะคะมีโช้คต้นนะคะทั้ง4ต้นเลยนะคะแล้วแต่คุณลูกค้าชอบนะคะแต่ก็ราคาตามตัวโช้คกันเนาะโอเคนะคะโหลดลงจากเดิมนะคะ2นิ้วด้วยกันได้ feeling การขับขี่แบบ กระบะแคะอะเนาะก็คือ จะเตี้ยก็ไม่เตี้ยจะสูงก็ไม่สูงนะคะอยู่ ในสัดส่วนที่เป็นตัวกระบะเตี้ยนะคะแต่พื้นฐานของตัว Everest คันนี้ก็มาจากกระบะเนาะอ่ะต่อมานะคะโหลดลงจากเดิม2นิ้วนะคะมีการรับประกันเนาะ1ปีเต็มนะคะ2ปี2นิ้วนะคะใส่ปีกนกใหม่นะคะปรับระดับได้นะคะตรงนี้นะคะเห็นตัวปรับระดับไหมคะนี่ตัวปรับระดับจะอยู่ตรงนี้นะคะตัวแดงๆนะคะเราหมุนได้นะคะหมุนปรับระดับได้ความนิ่มความแข็งกระด้างนะคะของแต่ละบุคคลที่เป็นคนขับขี่หรือว่าการใช้งานของแต่ละบุคคลเนี่ยจะแตกต่างกันฉะนั้นแล้วนะคะปรับระดับได้นะคะบางท่านนะคะแบบเอ้ยชอบขับแบบเข้าแรงๆเข้าโค้งใช่ไหมต้องการความที่หนึบแน่นนะคะเหนียวนะคะในการแบบเกาะถนนนะคะแบบแรงเหวี่ยงอะไรพวกนี้นะคะก็ปรับให้มันแข็งขึ้นนะคะจะเป็นสไตล์รถแข่งเนาะแต่ถ้าจะเป็นแบบเอ้ยขับนะคะใช้แบบ ครอบครัวหรือว่าคุณลูกๆด้วยนะคะ ก็ปรับนิ่มนวลนะคะ ปรับให้มันระดับมันขึ้นนะคะ มันก็จะนิ่มเนาะโอเคนะคะ ในส่วนของตัว Profender นะคะ ตัวนี้นะคะ นุ้ยเข้าไปเยี่ยมชมโรงงานของเขาแล้วเนี่ย มีการทำงานนะคะที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ for Everest นะคะ for ใน for เพื่อนะคะเขาทำมาเพื่อ Everest โดยเฉพาะนะคะ ก็เพื่อเลยนะคะ for เลยนะคะ for Everest เลยนะคะ ก็เชียร์เป็นตัวนี้นะคะ ถามว่าตัวอื่นมีไหมตัวอื่นมีนะคะ แต่ว่ามันยังไม่เป็นที่นิยมใน Ford นะคะ อาจจะเป็นที่นิยมใน ยี่ห้ออื่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็เชียร์เป็น Profender แล้วกันเนาะนะคะ ในการทำงานของเขาเนี่ย ถ้าใส่แล้วนะคะ ปกติรถสูงเนี่ยมันจะย้วยนะคะ2ย้วยใช่ไหมมันจะย้วยแหละ เพราะว่าหนุ่ยก็ขับรถเก๋งใช่ไหมพอมาขับเอเวอเรสต์ก็รู้สึกถึงความว่าเอ้ยมันย้วย มันไม่ใช่ย้วยแบบมันเด้งอ่ะสองเด้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าใส่ตัว Profender ตัวโช้คตัวนี้เข้าไปนะคะ มันจะทำงานให้ มันจะทำงานดีกว่า มันจะไม่แบบเด้งแบบเนี้ย มันจะเหมาะอ่ะ มันจะพอดีนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็รองรับการ เขาเรียกว่าอะไรนะ การสั่นสะเทือนนะคะ เข้าตัวรถด้วยนะคะ การ ระหว่างล้อแล้วก็ตัวซุ้มล้อนะคะทำงานให้มัน balance กันพอดีนะคะ เพราะว่าเป็นโช้คน้ำมัน ให้มันพอดีให้มันทำงานนะคะ บางท่านขับรถเร็วนะคะ ตกหลุมอย่างเงี้ย ตกหลุมที่มันแบบเอ้ยเราไม่รู้ทางหรือปีนลูกระนาดอะไรเงี้ยมันเราไม่รู้ทางอะเนาะตัวโช้คตัวนี้นะคะ จะทำหน้าที่ซับแรงกระแทกนะคะ ระหว่างล้อแล้วก็ซุ้มล้อนะคะ ไม่ให้โดนแล้วก็ปกป้อง ในส่วนของตัวรถแล้วก็ตัวยางอะไรพวกนี้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ แล้วในส่วนของล้อตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับล้อโตโยต้านะคะ RT ใน RT นะคะ RT แก้มมันจะดูแบนๆเนาะแต่จริงๆแล้วเท่ากันนะคะ55 กับ AT เนาะเท่ากันนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัว หน้ายางนะคะ แล้วก็ตัว อันเนี้ยหน้ายางนะคะ แล้วก็ร่องพวกนี้นะคะ จะแบนขึ้นนะคะ จะแบนขึ้นนะคะจะยาวขึ้น2เซต5นะคะทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันดูแบนกว่า AT นะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เท่ากันสเปคเท่ากันนะคะ ตัวร่องตัวนี้ RT นะคะ RT จะห่างกว่า AT นะคะ ฉะนั้นแล้วมันจะมีเสียงนะคะ เวลาเราขับเร็วนะคะ เกิน80มันจะมีเสียงดังกว่า AT นะคะ อันนี้แต่ว่าไม่ได้ดังมากเนาะ แต่ก็คือว่าดังนั่นแหละ ปกติแล้วเราใช้ H นะคะ ตัว HT เนาะ เป็นยางที่ติดมาจาก <coughs> โรงงานนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือเราเปลี่ยนใหม่นะคะ เป็นตัว RT นะคะ RT แปลว่า off road นะคะ off road ประมาณ 60 นะคะ ทางเรียบประมาณ 40 ฉะนั้นแล้วมันจะมีเสียงดังกว่า AT ถ้าเทียบกันนะ แต่ว่าใน มันก็ไม่ได้ดังถึงนะขนาด MT นะ MD ที่เป็นออฟโรดแบบโดยเฉพาะนะ อันนี้ก็เลือกใช้ตามความใช้งานดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า ถามว่าเสียงดังไหมก็เสียงดังค่ะ เสียงดังเข้าเครื่องนะคะ เข้าเครื่องห้องผู้โดยสารเลย อันนี้ก็ระวังนะคะเอาที่เราชอบเนาะอ่ะมาต่อนะคะ ในส่วนของตัวแม็กตัวนี้นะคะ จะเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวก้าน Y ตัวนี้นี่ทำไมถึงเรียกตัว Y ก้าน Y นะคะ เพื่ออะไรนะคะ เพื่อที่โชว์เบรกตัวนี้ เบรกที่เขาใส่เข้ามาเนี่ยใส่แบบแพงมากนะคะทุนนี้ราคาแรงมากนะคะ อาจจะแรงกว่าเงินดาวน์ <laughs> ในบางท่านก็ได้นะคะ อันนี้ 20Z นะคะ 21Z นะคะ ตัวนี้ใส่ตัวใหญ่เลยนะคะ 21Z นะคะ ตัวนี้โชว์เบรกนะคะ โชว์เบรกแบบเด่นๆ สีเขียวมะนาวแบบนี้นะคะ เป็นจุดนะคะจุดขายเลยเขาว่าสุลต่านนั่นเองค่ะ แบบเรือเนาะมาติดตั้งเบรกนะคะ ติดตั้งแล้วได้อะไรล่ะคุณลูกค้าหนึ่งได้ความปลอดภัยอยู่แล้วนะคะ ระยะเบรกสั้นลงนะคะ เวลาจานมันใหญ่ขึ้นนะคะ พี่ขับรถแบบทางไกลอย่างเช่นขึ้นเหนือล่องใต้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไปเที่ยวช่วงวันหยุดกับครอบครัวนะเนาะถ้าตัวนี้นะคะ ถ้าพี่เบรกบ่อยๆนะคะ มันจะร้อนนะคะ แต่ตัวนี้มีระบายความร้อนนะคะ เบรกได้ กระชั้นชิดเบรกได้แบบมั่นใจขับเร็วมุดซ้ายมุดขวานะคะ หรือว่าขับปกติก็ได้นะคะ แต่ว่ามีเบรกตัวนี้ก็ มัน smooth มากขึ้นนะคะ ไม่เบรกรอบลึกอะไรพวกนี้ค่ะ แต่ถามว่าเบรกเดิมดีไหมเบรกเดิมดีนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็ทำมาให้มี ประสิทธิภาพในการเบรกเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ คุณลูกค้าเนี่ย <coughs> ตัว pod ตัวนี้นะคะ เป็น pod ตัวแท้นะคะของแท้นะคะ ที่ตัดขาเข้ามาเห็นตัวตัดขาไหมนี่ตัวสีขาวๆตัวนี้ตัดขาเข้ามานะคะ คือเมืองนอกนี่เวลาเขาสมมติว่ารถมันพังใช่ไหม เขาก็จะไม่ค่อยซ่อมนะเขาจะซื้อใหม่นะคะ ขายซากนะ คนที่มองเห็นตรงนี้นะคะ ก็นำเข้าตัว pod เมเบิลนะคะเข้ามานะคะ อันนี้เป็นของแท้นะทุกคน แต่ว่าที่ทำขึ้นใหม่นะคะ ก็เรียกว่าจานนะนี่คือจานนะคะ จาน4 415 405 นะคะ แล้วแต่ไซส์นะคะ การใช้งานนะคะ ก็ทำขึ้นมาใหม่นะคะ ตัวสีทองทองเนี่ยก็ทำขึ้นมาใหม่ เรียกว่า hub นะคะ hub แล้วก็มีน็อตมีอะไรพวกนี้ เราเลือกใส่ได้นะ จะเป็นสีดำนะคะ สีเงินนะคะ หรือว่าสีไหนก็แล้วแต่นะคะ สามารถทำสีขึ้นมา custom ขึ้นมาใหม่ ซึ่งมันก็เป็นโรงงานของเมืองไทยนี่แหละ แค่ว่า custom ก็คือทำขึ้นมาใหม่ ให้มันรองรับกับตัว pod นะคะ ตัว pod ในนี้นะคะ 19Z กับ 20Z ต่างกันยังไงนะคะ 19Z นะคะ ตัว pot ตัวนี้จะเล็กกว่านะคะ ซึ่งบรรจุตัวจับจานเนี่ยได้แค่ 4 จุดนะคะ แต่ตัว 20Z กับ 21Z เนี่ยจะมี 6 pot ในนั้นนะคะ มีตัวจับจานตัวนี้นะคะ 6 อันนั่นแหละพูดง่ายๆเนาะก็คือ 19Z กับ 20Z มันต่างกันยังไงนะคะ มีการใช้สายไฟเดิมนะคะ ใช้สายน้ำมันเดิมของตัว Ford เนี่ยเพื่อไล่น้ำมันนะคะของตัวเบรก Brembo เองนะคะ เพื่อทำไมถึงไม่ใช้สายถักล่ะ เพราะเวลา maintenance หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยากนะคะ ซึ่งมันไม่ได้มีผลอะไร มันเป็นแค่ความชอบของเรานะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อจะใช้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นสายถักนะคะ ในการจ่ายน้ำมันต่างๆ ก็จะเป็นของ Ford อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไล่น้ำมันนะคะพี่ช่างที่ทำงานกันเนาะอ่ะต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวไทเทเนียมนุ้ยจะให้ดูแค่ภายนอกแล้วกันเนาะอ่ะ wrap สีนะคะ เก็บโครเมียมนะคะ ในส่วนของแก้มนะคะ โคมกระจกนะคะ แล้วก็ตัวราวหลังคาแล้วก็ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขอบนะคะ ขอบโครเมียมนะคะ ตัวหนังสือนี้ wrap ไม่ได้นะคะ ต้องทำพ่นสีอย่างเดียวเนาะแต่พ่นสีนะคะ มันก็มีการลอกกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณลูกค้ารับได้นะคะ โอเค มาในส่วนของช่วงหลังกันนิดนึง ช่วงหลังทำไมไอ้ตัว pot ตัวเนี้ยมันเล็กกันนุ้ยตัวข้างหลังนะคะล้อข้างหลังนะคะ จะใส่ได้แค่ 398 นะคะ เป็นตัวเล็ก มีเบรกไฟฟ้า ตัวนี้คือเบรกไฟฟ้านะคะ ทุกคน ตัวนี้คือเบรกไฟฟ้าตัวเล็กๆนะคะ ก็ใส่ได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าหน้ากับหลังนะคะล้อจะไม่เท่ากัน แต่ว่าวงข้างในนะคะ วงตัวข้างในแกนกลางจะไม่เท่ากันเนาะ จะมีขนาดเล็กกว่านะคะ โอเค ด้านหลังนิดนึงนะคะ ด้านหลังก็ใส่ชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ เป็นท่อเป็นแบบโครเมียมเลข8นะเนาะอ่ะ นี่นะคะ เป็นท่อแบบนี้นะคะ บางท่านนะคะ แยกไม่ออก AKC หรือ Victor นะคะ อันนี้เรียกว่า Victor เนาะ หรือถ้าใครยังไม่แน่ใจนะคะ สามารถสอบถามนะคะ ข้อความของนุ้ยได้นะคะ คุณนุ้ยผมอยากดูรูปนะคะ รุ่นนี้รุ่นนี้นะคะดูได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนนะคะ คุณลูกค้าสามารถที่จะแต่งนะคะ ได้เหมือนกันหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเทรนตัวเริ่มต้นนะคะ ตัวสปอร์ต ตัวไทเทเนียม แล้วก็ตัว Wildtrak นะคะ หรือ Everest Platinum นะคะ แต่งได้ทุกรุ่นนะคะ จะแตกต่างกันตรงไหนล่ะ ที่ ค่างวดนะคะ เงินดาวน์แค่นั้น ส่วนอุปกรณ์ของแถมนะคะ มีหมดนะคะอ่ะโอเคนะคะ ต่อไปนะคะที่ตัวนี้นะคะใส่เพิ่มเติมก็คือในส่วนของคำว่า Everest นะคะ แล้วก็ไฟ Cayenne นะคะ อันนี้เป็นความชอบนะคะ ส่วนตัวของคุณลูกค้านะคะ สามารถสั่งติดตั้งได้นะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบในการตกแต่งนะคะขับเดิมๆมันไม่เท่นะคะ ต้องขับแบบแต่งหล่อๆนะคะอ่ะคันนั้นนะคะ wrap มาอ่ะจะบอกให้ wrap มานะคะ สี เรียกว่าเทาแลมโบเนาะเอาใช้ตัวสปอร์ตนะคะ ไป wrap สีนะคะ เป็นเทาแลมโบนะคะ ติดตั้งค้ำยันนะคะ สวยมากนะคะ wrap สีมาแล้วนะคะ รอติดตั้งในส่วนของชุดแต่งต่างๆนะคะ ที่เราจะ สัญญากับคุณลูกค้านะคะ ว่าแต่งตัวไหนเพิ่มเติมนะคะ ส่วนมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ คุณลูกค้าเนี่ยจะสามารถนำมาแต่งได้นะอันนี้นะคะเช้าอยู่นะคะเป็นช่วงเช้านะคะของวันจันทร์นะเริ่มทำงานนะคะ ต้นเดือนด้วยนะคะ พี่ๆนะคะ ที่มองไว้นะคะ วางแผนที่จะใช้รถในส่วนของปลายปีนี้นะคะกลับบ้านนะคะได้โบนัสนะคะ สามารถสอบถามโปรไว้ก่อนนะคะ อ่ะโอเคนะคะวันนี้นะคะเวลาพอสมควรแล้วนะคะ หนูอยู่ประจำที่ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะโชว์รูมที่มียอดขายแบบหนึ่งในประเทศไทยเราขายรถใหม่นะ แต่ว่ามีการตกแต่งภายในโรงแต่งในบริษัทของเราเนี่ยให้คุณลูกค้าไปเลยนะคะ ให้ช่างเข้ามาหานุ้ยที่โชว์รูมนี่แหละ ไม่ต้องเอารถไปที่ไหนหรือคุณพี่จะไปแต่งเองเนี่ยเสียเวลาคุณพี่แต่ว่าบางท่านก็ชอบมันเนาะเอารถไปแต่งเองอะไรเงี้ยมันแต่ว่าถ้าสมมติว่าให้แต่งไปเลยอย่างเงี้ยมันก็สวยดีวันรับรถนะคะ ไม่ต้องทำอะไรแหละนะคะ เที่ยวอย่างเดียวนะโอเคนะคะ สนใจรับรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สอบถามโปรต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆนะคะ ทักข้อความนุ้ยมาได้นะคะ หรือเบอร์โทรนุ้ยค่ะ 0659353398 นะคะ add ไลน์นะคะ แอดใส่ at ด้วยนะ @nui22 นะคะโอเค วันนี้เวลาพอสมควรแล้วนะคะ นุ้ยมีประชุมประมาณ 10 โมง แต่ว่าต้องไปวันนี้เวรนะคะจัดโต๊ะ <laughs> เวรรับหน้าที่ดูแลนะคะในส่วนของ ช่วยเหลือ จัดเวรในการจัดเตรียมสถานที่เนาะโอเคนะคะ แล้วเจอกันใหม่ไลน์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ